ชั่วอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ชั่วชั่วชั่ว สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังบ่ได้เข้าป่าเพราะว่า เป็นไข้ ก็บ่ได้กินข้าวสามมื้อแล้วพี่น้อง สิกิบ่หิวเลยเรื่องข้าวนี่ประเภทข้าวนี่บ่หิวพี่น้องแต่อยากกินหมากไม้นี่โอ้อยากกินเรื่องส้มนี่ บ่ได้เข้าป่าแล้วพี่น้องเอ้ยใดๆขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง ก็ตอนนี้แม่น พอได้งูสิงก็เฮาก็สิเฮ็ด กินงูสิงนี่แหละ สบายดีน้องเพียงเด้ นี่พอได้หลังจากพอ มาแต่ป่านะ พอเอาหน่อไม้ หน่อไม้น้อยๆเพราะว่าช่วงนี้มัน สิฮอดอันนั้นหน่อไม้เพราะว่า มันจะกลายเป็นหน่อเลยพี่น้อง นี่ แล้วก็ได้ หน่อไม้ แล้วก็งู นี่พี่น้อง งูสิงได้นี่ได้ นี่ พอได้งูพี่น้องเอ้ยมีอาหารกินแล้วมื้อนี้พี่น้อง นี่
สบายดี
นี่ นี่เพิ่นดีเพิ่นเฮ็ด ล้างหน่อไม้แล้วก็ สิต้มหน่อไม้ ในใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่บ่ได้เข้าป่า กินงูและมื้อนี้พี่น้องว่าสิเฮาก็สิเฮ็ด กินงูสิซั่วเอาโลดได้ พอได้นะพอได้ทั้งดวงเลยพี่น้องนี่ ดวงตรงนี้มันหาไปหาดวงมันจะได้ นี่
Có mẹ mẹ đấy.
ดวงหลายๆเลย
Ồ, cô nạ mê.
มันสามเขตสี่เขตเลยดวงนี่ ก่อนจะเฮ็ดกินงูแม่นเฮ็ด นะเฮ็ดหน่อไม้ให้ละเอียดก่อนพี่น้อง เอ้ย ตอนนี้แม่นเฮากะ สิเฮ็ดกินงูนี่แหละพี่น้อง สิเผางูก่อน ตุดะตุดะตะ สั้น สันสิงเชื่อ
Vậy đó, một bom chú.
เพราะว่าตอนนี้แม่นอยู่บ้านเฮาแม่นหลายคนเลยพี่น้องว่าเป็นไข้นะหลายคนแล้วเป็นไข้เกือบตายเลยพี่น้องเป็นไข้นี่ให้แม่พันดีเผา
บ้านเหรอ
นี่แม่พันดีกำลังเผางูสิเฮ็ดกินแบบซั่วเอาโลดอากาศอะไรบุกไปเรื่องคือเรื่องใช่นะปลาเรือลังแห้งอุ้งเลยกะเพราที่เรียบร้อยแล้วนี่เฮาก็สิปาดเพราะว่าใส่มันก็เฮาก็สิปาดอันนั้นทิ่มใส่มันนี่สุกที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้โหฮ้อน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 ว้าขักไอ้งูนี่ได้กินงูอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องได้กินงูอีกแล้วได้งูมื้อนี้แล้วก็กินกับครอบครัวอีกพี่น้องเอ้ยกินกับครอบครัวอีกยังไงก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่บ่ได้เข้าป่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ใส่มันพี่น้อง อ๋อ ขักอีหลีใส่มันนี่ นี่ก็ปัดมา นี่
นะครับอันนี้
Takut dan saya
นี่พี่น้องผักที่เรียบร้อยแล้วเราก็สิต้มน้ำ
Kita fit.
ให้มันร้อนๆก่อนจัง มื้อนี้แม่นชัวอีกแล้ว
Saya punya kapunya, saya
นี่ อันนี้ก็ต้มน้ำให้มันร้อนๆก่อนพี่น้องเพราะว่าเราใส่มัน นี่ หัวสิไข่แล้วก็ใบ ใบขี้หูดแล้วก็ใบมะเขียบมะขาม ให้แม่พันดีเฮ็ดกิน อืม
มันเป็นขาวเลย
ชั่วอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ชั่วชั่วชั่ว อืม ต้มกับประมาณ ชั่วโมงป่ายแล้วจึงได้กินพี่น้องเอ้ย ต้มให้ฮอดชั่วโมงป่ายแล้วค่อยๆ นี่สุกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่สุกแล้วสุกแล้วสุกที่เรียบร้อยแล้ว
ยอก ยอกมักรวงให้อัน
นี่ เฮ็ดเอาไปไหน สุกแล้วได้กินงูสิง อืม
จ้าที่ที่คนเดียวนะจะมาแก่ตัง ตารู้เห็นจ้อยตะ
นี่
กันโป
อ๋อคัก
โปปฏิคำหักจาตัดถ้อยเลย
พอดี
สบายดีผัว
สบายดีไหมพอดีไหม
สบายดีผัวล่ะสบายดี
อืมหากระตื่นนอนพี่น้อง
จะรู้ไหม
Dạ cha tới là
นี่พี่น้อง อ่า
Như
อืม
นี่อย่าปรับจะแบงเงินพออะไร
สามสิกินมื้อนี้
พออะไรจะบ่แบงเงินเด้อ đợi tôi bên đợi nhưng mà có em bên
อืมมันให้เงินตัวนั้นกันเด้อ
เอาไอ้สิ Anh tâm chỗ lưng đi mai mua sơ quăng.
จะไปเยอะแล้วไปข่าวทาง
Mà mẹ nè nè mơ.
เรียบร้อย
Anh có cha, cái chuyện vậy cha.
อืมมาเด้อพี่น้องมากิน งูนำกันเด้อพี่น้อง
Hơi mưa khăn khi ông phua bên phua mình có cha.
มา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 พี่น้อง
เบิ่งจ้าเป็นนี่
Khăn có phua mẹ cha phải mỗi
ในไหวในไหว
อืม
ไปจ้าไหน
บอกเจ้า
มาไหม
สบายดี มันจะนำกัน
อะไรดอกดู มันเจ้า
อันนี้ đó chuyện này cha.
อืม กินบ่เบิดแล้วสามคน
Ngon tốt luôn
ส่วนแม่เพิ่นดี กับน้องหั่นน่ะบ่เคยกินงูพี่น้อง
pha con Việt ăn năng phải em
เอาเลยเมื่อไหร่เราพันดีจ้าเลย
เพราะว่าขลำบ่เคยกิน เป็นสามคนมื้อนี้พ่อและก็น้อง
Thì có lòng cho bạc bữa đấy.
น้องชายและก็เฮา มาเด้อพี่น้อง
Chuyên đặng ai chả cái cha tệ mình đi phân đi nó về nó về
เอาแล้ว กูนี่โกะเลยที่ไอ้จาม
กูนั่นแหละอะไรเนี่ย
อืม
จาเพลงไอ้
Cha chưa khưa có cha chưa mặt này cái cha thì như em mà nơi cái mất em cha nơi cha hả cha cha.
ว้ากินบ่เบิดซ้ำพี่น้อง กะสิเอาไว้ให้ ให้น้องสาวอีกเพราะว่า กินกับบ่เบิดซ้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังหลายเพราะว่ายังเป็นไข้นะกินอิหยังก็บ่แซ่บ
Cha được cha được như ai anh có thầm
Bên nuôi cho này đâm cái kia.
mà dọc tạ từ nơi mà dọc
Này thì cái này cũng vậy thì dạng cái cỏ.
ตอนใช้มันต่างเพื่อต่างแลกเก่งทาง
Là mọm nha.
Ờ, sao cái này ta cả này.
mình nó tơ cái riêng
Hơn là con này.
Rồi mọm nha.
นั่งเละเครื่องกอด
Bên cạnh đỏ mọm nha.
จู
cha dư cha dư cha dư này cha mặc
โอ้ยพี่น้องเอ้ยยัง เป็นไข้นะ
về về đâu bên về của chuột đâu về của kẹt
เพราะว่า ฤดูหนาวเริ่มสิเป็นไข้พี่น้อง เป็นสองสามมื้อแล้วกินบ่ได้กินข้าวก็สามมื้อแล้วพี่น้อง แบบนี้แหละกินกิมนะกินข้าวกินข้าวก็บ่แซ่บโอ้นอนบ่หลับพี่น้อง
Ông ta.
กินขนาดงูนี่ก็แซ่บอีหลีเพราะว่าบัดกินนั่นคมๆเพราะว่าปากยังบ่ ปากสิกินยังก็ยังบ่ได้พี่น้องเพราะว่า
ngoại ngoại đâu cha đâu
ยังเป็นไข้
Buat ni kon tak lagi.
เอาพี่น้องสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงไว้ส่ำนี้พี่น้องถ้าวิดีโอหน้ามาพอกันใหม่
mẹ tập mẹ là dễ bằng tiền
ก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามและรับชมที่เป็นกำลังใจ ให้ ซองบ่าวเบยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆ
tiền cái mẹ đâu à đó
บ๊ายบา
mẹ on mẹ là mà.
ย